ผมงงว่าทำไมปืนพกมันใช้ไม่ได้นะสิตอนนี้ผมงงมากเลย
ไอ้ลากกระสุนแล้วก็มันขึ้นใส่
ต้องเอา มันไม่ใช่เดี๋ยวนะ เอ่อ ผมเห็นมันเต็มอยู่อะครับ แต่ว่ามันพอมันไปใช้มันใช้ไม่ได้ เนี่ยมันยิงแล้วมันอย่างเงี้ย <laughs> มันดังกึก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 
ได้ยิงบ้างยังครับ
อะไรนะครับ ไม่ได้
สภาพปืนกี่เปอร์เซ็นต์ครับร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าร้อยเก้าสิบเก้าครับ ไม่ได้ยิงเลยครับ แล้วแถมไอ้ปืนเนี้ยครับ ยิงออกทีละสองสามนัดแล้วก็หมดเลยครับ งงมาก ใครก็ได้ช่วยบอกฉันมันต้อง unpack กระสุนด้วยไหมครับ
ลากไป หมดแล้วยังต้อง
หรือว่าไง ผมว่าต้องเจ็บหัวผมสักพักแล้วล่ะ
ต้องอันมันกระสุนเป็นกล่องต้อง unpack ก่อนครับ
อ๋อ ต้อง unpack ใช่ไหมครับ เออผมก็ว่างั้นนะอ๋อ โห ผมโง่อยู่ตั้งนานฮัลโหลถามจริง
<laughs> unpack แล้วเอาลากกระสุนใส่แม็กครับ
อ๋อ โอเคครับ กูก็บ้องตื้นอยู่ตั้งนาน อ่า อุ้ย โอเค ขอบคุณครับ โอ้โห ถึงทีเนี้ยมันยิงได้ไม่กี่นัดนะครับ มันต้องมันเป็น มันต้องตั้งค่าอะไรหรือเปล่าเป็นตอนแรกมันยิงเหมือน semi เลย
ถ้าจะตั้ง ยิงโหมดยิงก็กด shift แล้วก็กดคลิกคลิกซ้ายครับ กด shift ค้างแล้วก็คลิกซ้าย ถ้ากระเช็คเช็คกระสุนก็กด shift ก็ R
อ๋อ กดคลิกโต๊ะคลิก อ๋อ กด R อย่างเดียวเหรอครับ
กด shift ค้างแล้วก็กด R ครับเช็คกระสุน
อ๋อ เดี๋ยวผมลองปืนพกดูก่อนนะ มัน มันมีเหมือนมีกระสุนอยู่ แต่ว่ามันยิงไม่ได้อะงงมาก มันขึ้นกระสุนเป็นสีเทาๆครับในปืน
สีเทาๆคือ
แบบเหมือนพอเช็คปืน
ลอง
เช็คปืนแล้วมันไม่นะ
ลองกดเช็คกระสุนดูครับ ไม่มีกระสุนแล้ว
เฮ้ย อ๋อ นี่ไงเข้าแล้วหรือเปล่า เอ้า มันขึ้นเลขศูนย์
กระสุนคือไม่มีกระสุนครับเอากระสุนใส่แม็กก่อน
กูงง <laughs> มันต้อง unpack กระสุนด้วยไหมครับ หรือว่าไง ผมว่าต้องเจ็บหัวผมสักพักแล้วล่ะ
ต้องอันมันกระสุนเป็นกล่องต้อง unpack ก่อนนะ
อ๋อ ต้อง unpack ใช่ไหมครับเออผมก็ว่างั้นนะอ๋อ โห ผมโง่อยู่ตั้งนานฮัลโหลถามจริง
<laughs> unpack แล้วเอาลากกระสุนใส่แม็กนะครับ
อ๋อ อ๋อ โอเคครับ กูก็บ้องตื้นอยู่ตั้งนาน อ่า อุ้ย โอเค ขอบคุณครับ โอ้โห เออ แล้วผมถามอะไรหน่อยครับ การแบบถ้าเราวิ่งอะครับ เหมือนว่าเราจะไม่วิ่งเร็วๆเนี่ย เราต้องกดอะไรอะครับ เพราะว่าบางทีตัวละครมันวิ่งเร็วเองอะครับ
กดเมาส์กลางครับไอ้ตรงเมาส์กลางเลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับเลื่อนเลื่อนลงก็คือเดินช้าช้า
อ๋อ โอเคครับ <laughs> แล้วมึงบอก เฮ้ย อะไรอะ เสียงอะไรอะครับ ฟ้าร้อง
ฟ้า
เออเขาสร้างบ้าน นี่เขาสร้างบ้านอยู่ โอ้โห เดี๋ยวนะ อ๋อ เขาสร้างไม่ไกลมาก
ใช่ครับสร้างสร้างบ้านอยู่คนเดียว จะได้ห่างไกลทุกคนไม่กันเจอ
ถ้าวางระเบิดสักลูกเดี๋ยวมันแตกแน่ๆ
ผมรถคันใหม่ไว้แล้ว ผมมีรถกระบะไว้คันหนึ่งสองสองที่ใช้ด้วยกัน
อ๋อครับ จริงๆก็ ตามเมืองพวกนี้มันไม่มีรถหรอครับ หรือว่ามี <laughs> ผมผมว่าผมว่าผมว่าเอาเอาแค่มอไซค์ก็ได้ครับ เพราะว่าไม่งั้นพวกผมคงไม่ได้ survival แล้วแหละครับ <laughs>
เขาบอกว่าให้ฟาร์มรอเลยครับเราเราเข้าเกม
อ๋อ
เราไม่อยากได้ได้เข้ามา
ในใน ดีซี ผมก็อยู่อะครับ Discord ไม่เห็นเขาเข้ามา
ขึ้นมาคุยผมข้างบนก็ได้ครับถ้าเล่นคนเดียวมันจะปล่อยๆนะ
ผมผมไม่ค่อยก่อยอะผมกลัวซอมบี้ <laughs> ผมชักปืนอยู่หลายรอบมากอะผมโดนซอมบี้ตีอะแล้วมันมีคนคนนึงอะที่คล้ายคุณอะแบบไม่รู้ว่าใครอะครับ เขาตัวสีขาวๆผมไม่แน่ใจว่าใคร มันมันสร้างไอเตียงนี้มันอยู่ตรงไหนอะครับไอครับเตียงมันอยู่ใน basic หรือว่าอะไรอะครับ ผมหาอยู่นานมากหาไม่เจอ
อยู่ใน No Skill ครับอยู่ blueprint No Skill อะเป็นรูปเตียง
อ่า no skill มันเป็นรูปอะไรอะครับเตียงมันอันไหนครับผมงงว่าสร้างเตียงอันแถวไหนอะครับ มันผมเห็นเหมือนเหมือนอ่ามันมีแต่ improvise can soup อะไรสักอย่าง น่าจะมีแบบช่องค้นหานะครับจะได้ไม่ยากหายากอะอะไรที่มันง่ายๆไง
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ มีแล้วมีผ้าตรงกลางอะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้าอ่ามันอยู่ใน no skill ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
มันชื่ออะไรมัน
หรือว่าต้องเข้าไปสร้าง
มันชื่ออะไรอะครับ
ชื่อ Improvise Bed
สี่เหลี่ยม ผมไม่เห็นอะจริงผมแต่ผมงงมากเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมว่าอ๋อ no skill มีสองที่ผมวางแล้วทำไมผมหาไม่เจออ๋อมันไม่ใช่ paper เดี๋ยวนะครับ
ที่หัวข้อบูปินนะครับ
อันไหนวะบูปินเดี๋ยวนะครับอ๋อมันอยู่บูปินผมไปหาข้างบนอยู่ตั้งนานอ่าอ๋อ improvise bed โอเคครับผมไปดูที่เขาแบบสอนก่อกองไฟอะเมื่อสองปีก่อนผมยังงงอยู่เลยครับมันเป็นคลิปสองปีอะผมไม่เห็นปัจจุบันใครสอนเลยเท่าไหร่หรือผมหาไม่เจอไม่รู้อะ
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม กองไฟก็อยู่ No Skill นะครับ
อ่า no skill มันชื่อมันผมจะเห็นแล้วแต่ผมจำไม่ได้มันไม่มีคนทำคลิปใหม่เลยแบบผมไม่ได้ดูเลยเฮ้ยผมผมเห็นเขาย่างปลากินกันอะผมเลยแบบว่าเฮ้ยอยากลองดู <laughs> ผมว่ามันมันน่าจะบรรยากาศดี
อะไรครับกดกดเปิดตะเกียงนะกด S ค้างที่ตะเกียงแล้วก็เปิดไอ้ turn on นะ S ค้างที่ตะเกียงแล้วเปิด turn on นะ
โอ้โหล่อตีนชั้นดีเลยนะครับเนี่ย
เขาบอกให้ฟาร์มรอได้เลย
อ๋อ
เข้ามา
คือบอกเขาได้ไหมครับว่าผมกลัวความมืด <laughs> ผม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 ไม่ค่อยไปกล้าไปคนเดียวครับจริงผมเคยเล่นแบบคล้ายๆแบบรู้จักไอ้วอซีไหมครับพวกอินเฟสอะไรอย่างเงี้ยครับเกมเก่าๆสมัยก่อนผมยังไม่กล้าไปเลยครับขนาดซอมบี้ไม่น่ากลัว
วอซีอ่ะ
ใช่ครับ
ที่ซอมบี้เป็นฝูงเลยนะ
ใช่ใช่ครับโหเป็นโคตรแบบมันแหกปากกันเดินมาเป็นกองเลยฮะ
ผมเล่นแป๊บเดียวไม่เล่นต่อเลย
อืม
ก่อนเกมนี้ผมก็ไม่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 ชอบนะอะไรก็ไม่รู้ แต่พอลองมาลองเล่นดูมันก็สนุกดี
ใช่ผมก็ว่างั้นนะตอนแรกสกัมอะเมื่อสองปีก่อนผมก็เห็นแบบ ใครไม่รู้สักกลุ่มหนึ่งอะครับเล่นอยู่ โอ้โหแสงทองฟ้า
มีนั่งขี้มีเยี่ยวมีอะไรโอ้กินขาดสารอาหาร
ใช่
ก็เลยไม่เล่นเลยออกไปใหม่ไม่เล่นเลยเพิ่งมาเล่นปีนี้แหละ
พูดไปผมก็คีย์เดียว <laughs> ตอนแรกผมก็หาเกมที่แบบผมเล่นอยู่เหมือนกันผมมันเจอเกมเนี้ยแบบ ตอนแรกๆที่มันเปิดเซิร์ฟแรกๆอะครับผมเห็นมันก็เฉยๆนะแต่พอแบบมันเริ่มมีอะไรแบบนี้ก็เลยลองมาเล่นดู เห็นเห็นเบริเฟอร์เล่นด้วยส่วนส่วนหนึ่งคือเห็นแบบแต่ผมไม่ได้โฟกัสที่เบริเฟอร์เล่นหรอกผมโฟกัสโฟกัสที่หิมะ <laughs> ไอวิธีแก้ปืนขัดลำกล้องนี่แก้ไงอะครับ
R ครับจะมีให้เลือกว่า มันขัดเพราะอะไร
กดกดยังไงนะครับ อุ้ย
ตอนต้องตอนมันขัดครับต้องให้ตอนถึงตอนมันขัดก่อนแล้วก็กด R
อ๋อกด R
อ่า กด R ให้เลือกแล้วก็เลือกหนึ่งสองสามสี่ครับว่าจะมันขัดเพราะอะไรแล้วแก้ตรงนั้น
อ๋อ อ๋อครับ แต่การออกแบบตัวละครนี้ค่อนข้างจะเขาไม่ค่อยให้สิทธิพิเศษเท่าไหร่เลยนะครับ แบบมอมแมมมากแต่ละคน ไอ colon volume นี้คืออะไรแล้วอะครับ
ร่อนก็คือ ขับถ่ายครับ
อ๋อขับถ่าย Intestine นี้พวกแบบเอ้ย intestine เหมือน โหแต่ว่าแคลอรี่แคลอรี่ผมเยอะมากเลย calorie balance แบบโคตรเยอะ
กินเยอะครับเดี๋ยวอ้วนนะครับ
ผมว่างั้นเหมือนกันนะ <laughs> แบบชีวิตจริงผมยังอ้วนเลย
ผมเล่นยัง รอให้มัน ถึงเฟสสี่ก่อนนะ
อ๋อ
Starvation การขาดสารอาหารถึงเฟสสี่ก่อนให้มันกิน
มันดูตรงไหนอะครับขาดสารอาหารไอ้วงเขียวๆเนี่ยเหรอครับหรือว่าตรงไหน
ดู วี ซี ยู Monitor ครับ Body อะครับ ตรง Sickness นะครับจะขึ้นอยู่ถ้าขึ้นสีแดงก็
Sickness
มีขึ้นสีแดงไหม
ไม่มีครับ
ให้มันขึ้นสีแดง
อ๋อ Sickness ไม่มีครับ
อ่า Sickness นั่นแหละขึ้นไอ้ Starvation นะครับสารอาหาร
โอ้
หุ่นจะได้เพียว
สวัสดีครับ อืม
หาทำหาทำอะไรก่อนก็ได้ครับรอเขาเขาน่าจะทำธุระอยู่มั้ง เดี๋ยวเข้ามา
ผมว่าผมไม่ได้ไปไหนแน่เลยครับ <chuckles> กลางคืนผมโคตรกลัวเลย <chuckles>
หาตัดมงตัดไม้ไปก็ได้ครับ
ตัดไม้อะครับ
ออกกำลังกายตัดไม้รอ
อ่ามันมันใช้ไอ้ metal saw อะไรไอ้นี้ได้ไหมครับอันเนี้ย หรือว่ามัน
อ่านะครับ
มันใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับเลื่อยใช้ได้
ยังไง <chuckles>
เนี่ยตัดเลยครับต้นใหญ่ๆตัดได้เลย
อ๋อโอ้โหเสียง เอ เอส เอ็ม อา <chuckles> อื้อหือ เอ้าไม้หายอ๋อ อันอยู่นี่ ตัดรอเขามาใช่ไหมครับ
ออกกำลังกาย รอบบ้านด้วย
มันจะหายไหมอะครับ
ไม่หายครับไม่หาย
อ๋อนึกว่ามันจะหาย ตัดไปเรื่อยๆ แต่บ้านไม้นี่มันไม่พังง่ายอะผมว่าน่าจะพังง่ายนะ
ก็ค่อยอัปเกรดทีหลังก็ได้ครับอัปเกรด
อ๋อ
ช่วยกันอัปเกรด
อืม เดี๋ยวลอง อ่า crafting อ่า bonfire โอ้มีไม้มีย่างบาร์บีคิวด้วย ไหน เอ้ามันวางมันวางยังไงอะผมกดวางแล้วมันไม่ลง
เขาอยู่ในเขตธงเขาอยู่ครับต้องเข้าตีเขาก่อนค่อยวางตรงนี้ได้
มันมีสีน้ำเงินนี้ตั้งได้ไหมอะครับ
หรือเงินตั้งได้ครับ
อ่ากดอะไรตั้งอะครับกด F หรือเปล่า
กด F
อ๋อ แล้วเราก็ไปหาอุปกรณ์มา
ได้ครับประมาณไป
โอเคครับ
ทำไมครับตั้งกองไฟนะ
ผมลองทำดูครับกองไฟกองใหญ่
เนี่ยครับตัดตัดไม้ตรงเนี้ยไม้ที่เป็นไม้ซีก ข้างหลังเนี่ย นี่นี่นี่ไม้ไม้เนี่ยนี่กองไฟให้
ๆอ๋อไม้ไอ้นี้เหรอครับ
ใช่
มันต้อง chop tree เหรอครับ
ใช่ครับ ให้ให้เป็นเศษไม้ก่อน
อ๋อเป็นเศษไม้ ครับ โอ้ นี่โอ้โหนี่ผม นี่ตั้งใจขนาดนี้เลยเรื่องเงิน <chuckles> อ๋อโอ้โห
เข้ามาเล่นนานอย่างครับเนี่ย
ก็ไม่นานนะครับแต่ว่าโดนซอมบี้มาหลายรอบมาก <chuckles>
ซอมบี้ในป่าหรือว่าในเมือง เข้าเมืองได้ไง
อ่าในแถวในป่าแถวนี้เลยครับ อ๋อต้องเอามาใส่ทีละโดน
ก็กด F ใส่เลยครับที่อยู่ใกล้ๆอ่ะกด F ใส่ไปเลย
อ๋อครับ เออเดี๋ยวนะครับมันมีอะไรด้วยไม่รู้ผมรู้สึก ผมงงมากเลย
กระดาษด้วย
อ่า มันบอกมันมันเดี๋ยวนะผมต้องไปเอาไม้เป็นท่อนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ๋อ
อ่าแล้วก็จุดเลยครับมีไม้ขีดไหม
จุดนี้ต้อง อะไรอะครับ
ใช้ใช้ไฟแช็กหรือไม้ขีดด้วยครับ
เอาไฟแช็ก จริงเหรอครับมันมันมันแบบปั่นปั่นไม่ได้อะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
โอ้ปั่นปั่นไม่ได้ด้วย ทำยังไงให้ติดครับเนี่ย คือแล้วแล้วถ้าคนเดินป่าจริงๆนี้เขาไม่มีไฟแช็กเขาไม่มีอะไรทำไงอะครับเนี่ย อ่า มันมีเมนเชนคืออะไรอะ ไม่เข้าใจ
อ่ะไฟแช็กให้แล้ว เอาไว้ในตัวเลยเก็บไว้ในตัว
อ๋อนั่นคือถ้าเราไม่มีไฟแช็กมันจุดไม่ได้เหรอครับ
อ่าใช่ครับ แล้วก็ light lighting ไฟเนี่ยครับ
อ๋อ ครับ ผมไอ้นี้ได้ไหมอะครับผมคืนคืนของได้ไหมอะไอ้พวก เอ เค อะไรอย่างเงี้ย
ก็คืออะไรครับต้องใช้อยู่แล้ว ผมต้องให้คนที่เริ่มต้นอยู่แล้ว
พวกแค่ แค่แค่อยากไปหาเอง
เออแล้วก็เก็บไว้ก็ได้พอก็เก็บไว้ในบ้านก็ได้แล้วไปหาเองก็ได้
<laughs> อ๋อ อ๋อเก็บไว้ในบ้านนะให้ให้คนอื่นมาเอา <laughs> เอ้ยผมงงมากเลยครับไอ้ Tire Repair Kit นี่คืออะไรครับ T I R E อะครับ Fix Flat อะไรสักอย่าง
ใช่เลยครับ
อันอันเนี้ยครับเดี๋ยว อันเนี้ยครับเนี่ยที่ที่พื้น เป็นแท่น
อ๋อที่ซ่อมยางรถครับ
ๆโอ้ที่ซ่อมยางรถ
ใช่ครับ
มันหายากไหมครับมันไม่ยาก
หายากครับหายาก
นี่นี่หลอกผมเล่นมั้ยเนี่ย
หายากครับหาไม่เจอหรอก
อ๋อผมเก็บไปแล้วผมนึกว่ามันหาง่าย แต่รู้สึกว่ามัน drop ของเยอะมากเลยครับมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ปรับของเดี๋ยวผมก็จะปรับลงอยู่ครับมันเฟ้อเกิน
ใช่ครับ เพราะว่าแบบผมว่ามันไอแบบประมาณแบบเออหาของยากๆหน่อยนิดนึงก็ดีอ่ะมันจะได้สนุกดี ชอบแบบสวาย
เดี๋ยวช่วงรีเซิร์ฟเที่ยงคืนนู้นจะปรับลง
อ๋ออ๋อฮะ
สักคูณห้าพอ
เออคูณห้านี้หมายถึงว่าเก็บคือคูณห้านี้มันน้อยแล้วเหรอครับหรือว่าไง
ก็ค่อนข้างน้อยฮะ
อืม
อันนี้มันคูณห้าสิบอยู่นะ
อืม แสดงว่าถ้าคนมาก่อนนี่คือต้องฟูลเร็วแน่ๆเลยผมว่า ถ้าคนเล่นเป็น
ของเฟ้อยังไม่สนุก ตามเลยของเต็มบ้านนะไม่รู้จะทำอะไร
ใช่ครับ ผมว่าของน้อยๆหายากๆอะสนุกครับแบบ แบบมีของกินเยอะแต่ว่าแบบเน้นของใช้น้อยอะครับ แบบของที่ใช้ยิงกันอะไรอย่างเงี้ยครับแบบน้อยแบบพอสมควรมากกว่าครับ อาหารแบบพอจะมีบ้างอะไรเงี้ยผมว่ามันมันมัน work กว่า